บื้องหลังวิธีการถ่ายขนมเปียกปูนนะครับ หรือว่าใครจะขายวุ้นก็สามารถที่จะเอาไปใช้งานได้นะครับ อย่างแรกเลยเนี่ย ผมก็ใช้ฉากนะที่เป็นฉากพลาสติกเนี่ยสามารถหาสั่งซื้อได้นะครับ ก็เอามาติดสกอตเทปกันลื่นนะครับ เวลาเราจะเอาขนมของเราเนี่ยมาวางลองมาวางบนพื้นนะเพื่อที่ใช้ในการถ่ายภาพนะครับ แล้วก็หาแสงจากด้านข้างที่เป็นกระจกนะครับ อันนี้คือตัว product หรือว่าตัวขนมที่ผมจะมาถ่ายก็คือเปียกปูนสีเขียวนะครับ ก็แกะกล่องออกมา ถ้าคุณของคุณขนมเนี่ยมีกล่องอยู่แล้วเนี่ยก็สามารถถ่ายในกล่องได้นะครับ ทีนี้ผมก็ใช้พ็อปนะครับ ก็ตัวเป็นตัวแป้งเนาะต่อมาก็เป็นตัวกระชอนร่อนนะครับ แล้วก็ไข่นะครับ ผมก็มาเป็นตัวพ็อปนะฮะแล้วก็เป็นไม้ตักอะไรอย่างนี้นะ เป็นไม้ก็กระจาดสีน้ำตาลนะครับ เพื่อที่จะเป็นพ็อปแล้วก็ตัว อันนี้ผมก็มีโหลเก่านะครับ เป็นถ้วยเก่านะ ก็เอามาใส่ตัวกะทินะครับ อันแรกเลยคุณก็อาจจะหา ถาดไม้หรือว่าตะแกรงเหล็กนะฮะ เอามาลองเพื่อในการถ่ายก็ได้เพื่อที่สร้าง layer ให้มันเป็นชั้นๆขึ้นมานะครับอันนี้ผมก็เอาตัวกะทิเนี่ยมาใส่ถ้วยก่อนนะครับ เพื่อที่จะเป็นเครื่องเคียงนะครับ เป็นพ็อปในการถ่ายรูปนะ ก็เอาตัวเปียกปูนเนี่ยแล้วก็ลองจัดดูนะครับ จัดดูให้มันอยู่ใกล้ๆกันนะครับ ให้แล้วก็ ด้านหลังเนี่ยผมก็จะเอาตัวเนี่ยแหละตัวกระจาดเนี่ยเพื่อที่จะเอามาใส่ไข่นะครับเนี่ยผมก็เอาตัวไข่เนี่ยวางเข้าไปเพื่อนๆสามารถที่จะเอา พ็อปนะที่เป็นเครื่องปรุงหรือว่าอุปกรณ์ในการทำขนมเนี่ยเอามาวางได้นะต่อขั้นต่อมาผมก็จะเอาตัวแป้งเนี่ยนะครับเอามาโรยให้มันดูเหมือนกับว่าเรากำลังทำขนมอยู่นะครับ บนพื้นที่ทำตอนโต๊ะทำขนมจริงๆนะก็ล่อนไปนะครับ เพื่อที่จะให้มันดูเป็นแบบว่าเรากำลังทำขนมอยู่นะ มันก็จะได้เรื่องราวในการที่ทำขนมอยู่ แล้วก็จะได้ออกมาเป็นประมาณนี้นะครับ ในการที่เราจะ เตรียมจัดถ่ายนะฮะถ้าคุณอันนี้ก็เป็นมุมด้านบนนะก็จะออกมารูปประมาณนี้นะฮะ เราก็จะได้ภาพที่เราอยากจะใช้งานนะ มันก็อันนี้ก็ลองราดน้ำกะทิไปนะครับ ผมก็ถ่ายนะ คุณสามารถใช้ได้ทั้งภาพนิ่งนะ แล้วก็วิดีโออย่างนี้ก็ได้นะ เวลาจัดถ่ายเนี่ยสามารถใช้เอาไปใช้งานได้เลย อันนี้ผมก็เสร็จแล้ว ผมก็ลองกิน ไงเพื่อนๆก็ลองเอาไปประยุกต์ถ่ายขนม ของคุณดูนะครับ ว่าไม่ว่าจะเป็นวุ้นหรือว่าขนมอะไรก็แล้วแต่นะ ลองดูนะ ก็จะได้ภาพประมาณนี้นะครับ แล้วพบกันครับ